สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนเรื่องใหม่กันแล้วก็คือเรื่องลายมือกับการเขียนสื่อสารนั่นเอง ถ้าพร้อมที่จะเรียนแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยไปเลย การคัดลายมือคืออะไรคะลูก การคัดลายมือนะคะเป็นการฝึกการเขียนเบื้องต้นเลย ที่จำเป็นที่จะต้องฝึกฝนตั้งแต่เรายังเด็กๆเลยนะคะ ให้เกิดความเคยชินนะคะกับการเขียนที่ทำไมสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเอง เพราะเป็นพื้นฐานที่จะนำไปสู่การเขียนได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ สวยงามแล้วก็มีความน่าอ่านนะคะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่า การเขียนนั้นนะคะเป็นเครื่องมือสำคัญในการถ่ายทอดความรู้ ความคิด หากการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจได้นั้น เป็นลายมือที่วาดอ่านไม่ออกเลย การเขียนนั้นก็จะทำไมคะลูก จะไร้ค่าเลยค่ะ เกิดเป็นคนไทยนะคะ จึงต้องเขียนอักษรไทยให้ถูกต้อง รวดเร็ว แล้วก็มีความสวยงามน่าอ่านนั่นเอง สำหรับจุดประสงค์ของการคัดลายมือเลย หนึ่งนะคะ คือเพื่อให้มีความทำไม ภูมิใจศรัทธาและรักการเขียนภาษาไทย สอง เพื่อให้เขียนตัวหนังสือไทยได้ถูกต้องตามหลักวิธีการต่างๆ สาม เพื่อให้รู้จักอ่ะให้รู้จักการจัดระเบียบ การเว้นวรรค การเว้นช่องไฟ สี่ เพื่อเป็นการฝึกให้เป็นสมาธิในการเขียน ต่อมานะคะนักเรียนเราจะมาดูรูปแบบของตัวอักษรไทยกันบ้าง ซึ่งวันนี้นะคะครูก็ได้ยกมาด้วยกันทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกันนะคะลูก หนึ่งเลยจะเป็นแบบไหนคะ แบบอาลักษณ์ แบบอาลักษณ์ก็คือแบบหัวเหลี่ยมนั่นเองนี่เห็นไหมคะลูก หัวจะเหลี่ยมๆนะคะนักเรียนนี่ หัวจะเหลี่ยมๆนะคะ อย่างเช่นวอแหวนหนูเห็นไหม หัวเหลี่ยมนี่นี่หัวจะเหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะคะลูก ต่อมาอีกลักษณะหนึ่งก็คือแบบกระทรวงศึกษาธิการ แบบกระทรวงศึกษาธิการจะเป็นแบบไหนคะลูก แบบหัวกลมนั่นเอง กลมยังไง นี่กลมโค้งมนแบบนี้เลยนะคะ ครูอาจจะเขียนไม่กลมนะคะ แต่ถ้านักเรียนได้มองนะคะ ลูกจะหัวกลมมากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นหัวมนนะคะ ซึ่งต่างจากแบบหัวเหลี่ยมเห็นไหมเนี่ย อ่า หัวเหลี่ยมจะเป็นตัวเหลี่ยมๆแบบนี้ แต่ถ้าเป็นหัวกลม ตัวจะกลมๆหมดเลย จะไม่มีเหลี่ยมเลยนะคะ สำหรับข้อปฏิบัติในการคัดลายมือ หนึ่งนะคะ ต้องทำไมคะ นั่งตัวตรง หลังห้ามงอเลย หรือก้มหน้ามากเกินไปนะคะ เราจะต้องนั่งในท่าที่มันสะดวกในการคัดลายมือ สะดวกในการเขียนมากที่สุดนะคะลูก สอง ให้แสงสว่างเข้าด้านหน้าตรงข้ามกับมือที่จะคัด เพราะว่าอะไร ถ้าหากว่าเรานั่งบังแสงนะคะลูก บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นตัวที่เราเขียนก็ได้ว่า อุ้ยตัวนี้มันหัวกลมไหม หรือว่าหัวเหลี่ยมไหม อะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราต้องนั่งในทิศทางที่แสงเข้าด้านหน้าของเรานะคะ สาม แขนนะคะ สองข้างวางบนโต๊ะเลย จับดินสอหรือปากกาให้มั่นคงเลยนะคะ สี่ วางกระดาษห่างจากสายตาประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ เพื่อเป็นระยะที่ทำไมสบายตาที่สุด อืม เราจะได้เขียนได้อย่างสวยงามนะคะ ห้า คัดลายมือให้ถูกต้องตามรูปแบบเลย หลักและวิธีการคัดลายมือหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้เราทำไมอ่านข้อความที่เราจะคัดให้จบก่อน เพื่ออะไร เพื่อเป็นการที่จะทำไมคะลูก ไม่ให้เราเขียนผิดไง เราจะได้แบบ อ่า รู้แล้วว่าคำต่อไปต้องเขียนว่าอะไร มีคำว่าอะไรบ้าง เพราะว่าถ้าหากว่าเราเขียนผิดแล้วเราลบก็จะทำให้ไม่น่าอ่าน ไม่สะอาดตานะคะ สอง เริ่มคัดตัวอักษรจากหัวไปหางเสมอ โดยที่เราทำไมลูก ไม่ยกดินสอนะคะ การคัดลายมือที่ดีไม่ควรยกดินสอนะคะ สาม ถ้าคัดลายมือครึ่งบรรทัด ขนาดความสูงของตัวอักษรด้านบนต้องสูงเท่ากันโดยตลอดห้ามแบบ อ่ะ ตัวนี้สูงเท่านี้ อ่ะ ตัวนู้นสูงเท่านู้นไม่ได้นะคะ ตัวอักษรทุกตัวจะต้องสูงเท่ากันหมด สี่นะคะ ตัวอักษรจะต้องไม่เอนนะลูก ไม่เอน ไม่โย้ไปข้างหน้าหรือว่าข้างหลังนะคะ เช่นแบบสระเอ อ่ะ หนูเอ็นนะ เอนแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม ต้องเอแบบไหน นี่แบบนี้นะคะ ตรงๆเลยนะคะ เห็นไหมครูเขียน ครูยังเขียนไม่ตรงเลยนะคะ นักเรียน ห้านะคะ เว้นระยะช่องไฟให้ห่างกันเสมอ อ่า ให้ห่างกันเสมอก็คือระยะช่องไฟจะต้องเท่ากันด้วยนะคะลูก ไม่ใช่แบบคำว่าอะไรดี การบ้าน อ่ะ การบ้านหนูเขียนแบบนี้ใช่ไหม การบ้าน อ่ะ ตัวนี้ก็ อ่ะ เลยมาเห็นไหมลูก ระยะช่องไฟสองระยะนี้เท่ากันไหมลูก ไม่เท่าใช่ไหม เราต้องเขียนให้มันเท่ากันนะคะลูก การคัดลายมือจึงจะสวยงามนะคะ หก สระและวรรณยุกต์ต้องวางให้ถูกที่ด้วยนะคะนักเรียน เช่นสระอู เช่นคำว่าดู อ่ะคำว่าดูสระอูควรอยู่ตรงไหนคะลูก สระจะต้องอยู่ตรงไหน นี่ นี่ตรงนี้เลยนะคะ ต่อท้ายแบบนี้เลยนะคะ เจ็ด ขนาดความกว้างและความสูงของตัวอักษรต้องตรงตามแบบ แปด ระมัดระวังเรื่องของความสะอาด เพราะว่าถ้าหากเราสกปรกปุ๊บมันจะไม่สวยเลยนะคะนักเรียน หากเขียนผิดเราต้องลบรอยเก่าให้เรียบร้อยเลย ไม่ให้มีรอยเหลือแม้แต่นิดเดียวนะคะลูก เก้า เมื่อคัดจบต้องทำไม เราจะต้องอ่านทบทวนนะคะ แล้วก็ตรวจสอบอีกสักครั้งหนึ่งว่าที่เราเขียนน่ะเราเขียนครบไหม เราเขียนถูกไหม เราวางตำแหน่งสระและวรรณยุกต์ถูกต้องหรือเปล่า สุดท้ายนะคะ บอกว่าหมั่นฝึกฝนการคัดลายมืออย่างสม่ำเสมอ การฝึกฝนบ่อยๆนะคะ จะทำให้เราทำไมมีความชำนาญ คล่องแคล่วนะคะ เขียนได้ถูกต้องสวยงามนะคะลูก สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องการคัดลายมือครูก็จะให้นักเรียนนะคะ เลือกคัดลายมือตามหัวข้อนะคะ ที่ครูกำหนดให้ นักเรียนจะคัดแบบอารักษ์ก็คือหัวเหลี่ยม หรือแบบกระทรวงศึกษาธิการก็คือหัวกลมนั่นเอง ให้หนูเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ตามความถนัดของตัวเองเลย คัดตัวเต็มบรรทัดนะคะ นักเรียนลงในสมุดภาษาไทย ซึ่งหัวข้อที่เราจะคัดในวันนี้ก็คืออะไรลูก เพลงชาติไทยนั่นเอง ต้องเขียนให้ครบนะคะ แล้วก็หมั่นฝึกฝนบ่อยๆด้วยนะคะ นักเรียนตั้งใจทำนะคะลูก แล้วก็ไปดูลักษณะการเขียนด้วยนะคะว่าแบบอารักษ์เขาเขียนยังไง แบบกระทรวงศึกษาธิการเขาเขียนยังไง เราจะได้เขียนได้อย่างถูกต้องนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาเรื่องการคัดลายมือครูก็จบเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนเนื้อหานะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วย สำหรับวันนี้ในรายวิชาภาษาไทย Kru Beam ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ